พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมสุภาษิตบทที่สี่ข้อที่สิบเอ็ดถึงสิบสี่บันทึกว่า เราได้สอนเจ้าในเรื่องทางปัญญาแล้ว เราได้นำเจ้าในวิถีของความเที่ยงธรรม เมื่อเจ้าเดินย่างเท้าของเจ้าจะไม่ถูกขัดขวาง และถ้าเจ้าวิ่งเจ้าจะไม่สะดุด จงยึดวินัยไว้ และอย่าปล่อยไป จงระแวดระวังเธอไว้ เพราะเธอเป็นชีวิตของเจ้า อย่าเข้าไปในวิถีของคนชั่วร้าย และอย่าเดินในทางของคนอธรรม ข้อคิดจากพระวจนะ เดินในทางนี้ชีวิตจะไม่สะดุด หนึ่ง เดินในทางของปัญญา ปัญญาอย่างพระเจ้า ปัญญาที่มาจากเบื้องบน สอง เดินในทางของความเที่ยงธรรม ความชอบธรรม และความยุติธรรม สาม เดินในทางของวินัย เคารพกฎ อยู่ในกติกา ฝึกฝนตนเอง ไม่ละเมิดผู้อื่น สี่ เดินคนละทางกับคนชั่วร้าย คนอธรรม ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ